สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟโป้งวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาทอดหมูกันนะครับไม่ใช่หมูธรรมดานะครับเป็นหมูทงคัตสึนะครับผม หมูทงคัตสึเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่นตัวหลักๆที่ที่ ทุกๆคนบ้านเรานะครับรู้จักกันดีแล้วก็คุ้นปากกันไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะครับดังนั้น ผมจะมาโชว์วิธีการทำที่บ้านนะครับทำง่ายอร่อยแล้วก็ถูกกว่าไปซื้อเขาทานด้วยนะครับส่วนผสมตามนี้เลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับอย่างแรกผมมีหมูนะครับคุณผู้ชมหมูส่วนที่มาทำทงคัตสึเนี่ยมันหลักๆแล้วเนี่ยเป็นหมูชิ้นสเต็กสันนอกสเต็กก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้สันไหล่นะครับมันก็จะมีความนุ่มนะครับมากกว่าสันนอกนะครับคุณผู้ชมก็เลือกเอาแล้วกันเป็น choice ของคุณผู้ชมนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนเพราะว่า ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านดูก็รู้ว่ามันเป็นส่วนไหนนะครับแต่คุณผู้ชมที่ไม่รู้ผมก็จะบอกให้รู้นะครับไม่ผิดกติกา ผมมีไข่นะครับเต็มใบเลยหนึ่งฟอง เกล็ดขนมปังแล้วก็แป้งนี่ครับแค่นี้เองหลักๆนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกเรามาเตรียมหมูกันก่อนนะครับง่ายมากเลยเกลือครับ เยอะนิดนึงนะครับ สองด้านเลยคุณผู้ชม เกลือพริกไทยผมใช้พริกไทยดำ นะครับหอมๆหรือคุณผู้ชมจะใช้พริกพริกไทยขาวก็ได้ไม่ว่ากัน นะครับ โอเค เกลือพริกไทยปรุงก่อนอย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะเอาไปทำพวกคัตสึด้งอะไรก็ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรมากนะแค่เกลือนิดๆก็พอหรือไม่ปรุงเลยก็ได้เพราะว่าคัตสึด้งมันจะมีซอสของเขาอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นนี่ครับ เหตุที่ผมใส่ จานเอาไว้เลยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันง่าย นะครับไข่นะครับ ตีคล้ายๆไข่เจียวแต่ไม่ต้องให้มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเข้ากันดีนักเนี่ยผมเอาแค่ประมาณนี้พอละคุณผู้ชมให้มันยังมี ส่วนของไข่ขาวแยกๆอยู่นะครับหมูลงแป้งเลยคุณผู้ชมโอ้โหแรงไปนิดนึง แป้งนะครับชุบ ให้ทั่ว แป้งครับแล้วลงไข่ นี่ครับให้ไข่มัน เคลือบ แล้วก็ลงเกล็ดขนมปังครับ ไข่จะทำหน้าที่เป็นกาว นะครับคุณผู้ชมดู หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นี่ผม อยากให้มันกรุบก็อ่ะเอาลงขึ้นมาละเลง กันเลยทีเดียวนะครับโอเค น้ำมันตอนนี้ผมตั้งรอไว้แล้วนะครับผมวอร์มเอาไว้ให้มันถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้าคุณผู้ชมจะวัดอุณหภูมิแต่ว่าจริงๆถ้าสังเกตด้วยตาวิธีง่ายๆก็คือเอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยจิ้มลงไปถ้าฟองมันฟอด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 รอบไม้นั่นแปลว่าใช้ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราทอดกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชม น้ำมันผมพร้อมแล้วหมูผมก็พร้อมผมทิ้งลงไปเลย นะครับไฟผมไม่ใช้ไฟแรงมากนะครับผมใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับแล้วเราก็จะทอดประมาณสักสองนาทีหรือพอให้มันเริ่มเหลืองแล้วเราเอาขึ้นเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับคุณผู้ชม ได้แล้วตอนนี้เราเอาออกมาพักสะเด็ดน้ำมันนิดนึง โอเค คุณผู้ชมสีนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้มันเข้มซะทีเดียวเพราะเราเอาขึ้นตอนที่พักเนี่ยความร้อนของน้ำมันมันจะทำให้สุกมากกว่าเดิมสีมันจะเข้มกว่าเดิมถ้าคุณผู้ชมเอาสีเข้มมากเกินไปแล้วเอาขึ้นมามันจะไหม้นะครับ อันนี้ทิ้งไว้ก่อนหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเราจัดลงจานนะครับมาตัดจัดลงจานเลย โอเคครับคุณผู้ชมได้เวลาอร่อยแล้วตอนนี้ผมพักหมูเอาไว้พอแล้วนะครับ เราจะหั่นลงจานผมจัดจานเอาไว้แล้วนะครับมีผักสลัดแล้วก็น้ำจิ้ม Tonkatsu ลายเอาไว้สวยๆคุณผู้ชม หั่นลงไปเลย ครับ เสร็จแล้วก็ โปะลงไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Tonkatsu หมูทอดสไตล์ญี่ปุ่นของเราพร้อมรับประทาน อร่อยง่ายๆคุณผู้ชม